สวัสดีครับทุกท่านครับ และในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคในการสปอนเซอร์นะครับหรือเทคนิคในการ เอส ที พี โดยใช้เล่ม iPERT นั่นเอง ซึ่งเล่ม iPERT เนี่ยทุกท่านจะได้รับอยู่แล้วนะครับ เมื่อทุกท่านนะครับเปิด iBox ขึ้นมานะครับก็จะมี iPERT อยู่ทุกท่านนะครับ ทีนี้นะครับในการสปอนเซอร์จริงแล้วเนี่ยจะมีสิ่งที่เราควรจะต้องคำนึงอยู่นะครับไม่กี่อย่างเองนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราควรจะต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของการใช้เวลานะครับเพราะว่าในการ เอส ที พี แต่ละครั้งนะครับไม่ควรที่จะใช้เวลานะครับเกิน สามสิบ นาทีหรือเกิน สี่สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าถ้าเกินกว่านี้เนี่ยการสปอนเซอร์มันอาจจะยาวเกินไป นะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงในสิ่งที่สอง ก็คือให้เราพึงระลึกเสมอครับว่า เราจะพูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟังเท่านั้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องพูดในสิ่งที่เราอยากจะพูดทั้งหมด นะครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าแล้วเราจะควรจะพูดสิ่งไหนดีสิ่งไหนเขาอยากฟังหรือสิ่งไหนเขาไม่อยากฟังเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องใช้ประสบการณ์ในการออกไปทำการ เอส ที พี บ่อยๆจนเกิดความชำนาญนะครับเพราะในการ เอส ที พี แต่ละครั้งนะครับท่านก็จะพบเจอผู้คนในแต่ละแบบที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งตรงนี้แหละครับจะพัฒนาทักษะ skill ของเราในการวิเคราะห์คนเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นจะทำให้เรานะครับเมื่อเราไปเจอเคสถัดไปถัดไปเนี่ยเราจะรู้ได้ง่ายมากๆเลยว่าอ๋อสำหรับเคสนี้นะครับเราควรจะพูดแค่เรื่องนี้ก็พอแล้ว นะครับหรือควรพูดแค่เรื่องนี้ก็พอแล้วเรื่องนี้ข้ามได้เลยพูดจุดนี้ให้โดนเขาจุดนี้ไม่โดนเขาไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้นะครับโอเคแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งครับที่ต้องพึงระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับก็ให้เราเองนะครับหมั่นสังเกตสีหน้าและแววตาของเขาเป็นระยะระยะ เพื่อที่จะสังเกตนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังพูดอยู่นั้นเนี่ยเขาดูแววตาและเขามีความสนใจในสิ่งที่เรากำลังพูดไหม ถ้าเขาสนใจนะครับให้เราเน้นตรงนั้นเยอะๆ นะครับแต่ถ้าตรงไหนดูแล้วเนี่ยเขาไม่สนใจนะครับก็แสดงท่าทางตา ดูลอยๆไม่ค่อยได้สนใจตรงที่เราพูดนะครับเราสามารถเบนความสนใจโดยการข้ามไปสิ่งที่เขาสนใจได้เลย นะครับทีนี้ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะเราจะสังเกตยังไงล่ะดูยังไงแววตาดูยังไงสนใจดูยังไงไม่สนใจเช่นเดียวกันครับก็จะเกิดจาก ทักษะของความชำนาญนะครับในการที่ท่านสั่งสมประสบการณ์ในการออกไป เอส ที พี นั่นเองนะครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าเพียงไม่กี่เคสเนี่ยมันก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีทักษะในการวิเคราะห์คนได้แล้ว ทีนี้นะครับ ถ้าผมจะแบ่ง step ในการ เอส ที พี ออกมานะครับ ผมจะแบ่งให้คร่าวๆนะครับ เป็น ห้า step นะครับ step ที่หนึ่งนะครับ คือในเรื่องของการขั้นตอนในการเล่าเรื่องของบริษัทนะครับ step ที่สองนะครับ คือ step ในการเล่าเรื่องของสินค้า step ที่สามนะครับ step ในการเล่าเรื่องของผลการใช้ผลิตภัณฑ์ step ที่สี่นะครับ ก็คือ step ในการเล่าแผนธุรกิจ นะครับ step สุดท้ายก็คือ step ในการปิดสมัคร ดังนั้นนะครับ ถ้าผมแบ่งออกเป็น ห้า step นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะต้องเล่าเรื่อง เอส ที พี นะครับ สปอนเซอร์โดยการไล่ step ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงไป ไม่จำเป็นนะครับ เราอาจจะเริ่มที่ สอง สาม แล้วกลับมา หนึ่ง แล้วกลับมา สี่ ห้า อะไรนี้ก็ได้นะครับ เราจะเริ่มที่ตรงไหนก็ได้ หรือบางส่วนเราจะข้ามไปเลยก็ได้ หนึ่ง แล้วไป สาม แล้วไป ห้า เลยก็ได้ หรือเราจะเล่าแค่สินค้าแล้วก็ปิดสมัครเลยก็ได้ หรือเราจะเล่าแค่แผนแล้วปิดสมัครเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับไม่ fix นะครับ แล้วแต่นะครับว่าดูแล้วเนี่ยเขาต้องการสิ่งไหน แต่ถ้าถ้าเขาต้องการหมดแล้วก็เล่าหมดทุก step แค่นั้นเองนะครับ เพราะมีบางเคสด้วยซ้ำนะครับว่าเขามาถึงปุ๊บเนี่ย ใจเนี่ยอยากที่จะสมัครอยู่แล้วนะครับ เพราะพร้อมอยู่แล้วนะครับ อยากที่จะสมัครแล้ว เราก็ข้าม step หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลย ไปเริ่มที่ step ห้าเลยครับ ปิดสมัครเลย เอาแพ็กเกจให้เลือกได้เลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ พึงระลึกเสมอนะครับว่าไม่ได้ fix นะครับ อยู่ที่ตรงไหนก็ได้นะครับ เริ่มจากตรงไหนก็ได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องการอะไรนั่นเอง อ่าโอเคครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาจำลองในการสปอนเซอร์จริง นะครับ จำลองเหมือนกับเป็นเหตุการณ์จริงนะครับในการ เอส ที พี เลย ครับ เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อของ เจอเนส Global ไหมครับ ครับ บริษัท เจอเนส Global นะครับ เปิดทำการที่สหรัฐอเมริกาครับ แล้วทุกวันนี้นะครับ บริษัท เจอเนส เนี่ยได้ขยายสาขาเปิดไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกนะครับ ซึ่งบริษัท เจอเนส นะครับ เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพและความงามโดยตรงเลย นะครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าเทรนด์ทุกวันนี้เนี่ยเทรนด์ของธุรกิจเนี่ยมันเป็นเทรนด์ในยุคของในเรื่องของธุรกิจสุขภาพและความสวยความงามแล้วนะครับ เพราะอะไร เพราะผู้คนนะครับต้องการที่จะมีสุขภาพที่ดี ผู้คนต้องการที่จะมีหน้าตาที่ดี นะครับ ดังนั้นนะครับเทรนด์ในเรื่องของสุขภาพและเทรนด์ในเรื่องของความสวยความงามเนี่ยจะไม่มีวันหมดไปจากโลกนี้แน่นอนนะครับ ซึ่ง Paul Saint Pilzer นะครับได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ นักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันนะครับเขาได้บอกไว้เลยนะครับว่า ธุรกิจที่จะมาแรงทุกวันนี้นะครับหนึ่งคือต้องเป็นธุรกิจ Home Based Business หมายความว่าคุณอยู่ที่บ้านก็ทำธุรกิจได้ นะครับสองคือต้องเป็นธุรกิจที่สามารถดำเนินการผ่าน e-commerce ได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ส่วนไหนของโลกนะครับเราอยู่ตรงไหนก็ตามเราก็สามารถทำธุรกิจได้ และสามต้องเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน wellness นะครับก็คือธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านความสวยความงามและสุขภาพนั่นเองนะครับซึ่ง เจอเนส นะครับไม่ได้ตรงแค่ข้อใดข้อหนึ่งนะครับแต่ เจอเนส เนี่ย ตรงกับทั้งสามข้อนี้เลยนะครับ ทีนี้ที่จะกล่าวถึงคำว่า สเต็มเซลล์ นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับ คงจะเคยได้ยินคำว่า สเต็มเซลล์ มาก่อนอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากวงการแพทย์นะครับ หรือวงการความงามก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งทุกวันนี้นะครับในวงการความงามเนี่ย สเต็มเซลล์ เนี่ยมีบทบาทมากๆเลยนะครับ เพราะเราจะเห็นได้เลยครับว่าบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายท่านเลยครับ ทำการฉีดสเต็มเซลล์นะครับ หลังจากฉีดมาแล้วปุ๊บก็ทำให้เขาดูเด็กลงนะครับ ดูสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ ดูอ่อนกว่าวัยตลอดเวลา นะครับ นั่นแหละครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกวันนี้นะครับ สเต็มเซลล์นะครับ มีบทบาทมากๆเลยในเรื่องของวงการ cosmetic นั่นเอง ทีนี้ถามว่าในการใช้สเต็มเซลล์นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้อย่างถูกกฎหมายหรือยังนะครับ ก็ต้องบอกว่าใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับ เพราะว่าเมื่อปี สองพันเก้า นะครับ ประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับ ได้ผ่าร่างกฎหมายการใช้สเต็มเซลล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหมายความว่าบริษัทใดก็ตามนะครับ ที่ดำเนินการเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจสเต็มเซลล์นะครับ สามารถดำเนินการได้ละ นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า นั่นเลยทำให้นะครับ วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันเก้า นะครับ บริษัท เจเนส ได้ถูกก่อตั้งขึ้น โดยบุคคลสองท่านนี้ก็คือคุณแรนดี้ เรย์ และคุณเวนดี้ ลูอิส นั่นเอง นะครับ เจเนส นะครับ ทำการเปิดเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเอง นะครับ ก็เรียกว่ากระโดดขึ้นมาติด top ร้อยของโลกนะครับ top ร้อยของการจัดอันดับของ ดี เอส เอ นะครับ Direct Sales Associate นั่นเองนะครับ ก็เข้ามาติด top ร้อยจากบริษัททั่วโลกเลยนะครับ เป็นหมื่นบริษัทเลย ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เปิดมาทำการมาแล้วเป็น สิบ สิบ ปีก็ตามนะครับ เจเนส เพิ่งเปิดแต่ว่าทุกวันนี้เบียดขึ้นมาอยู่ top ร้อยแล้วนะครับ และล่าสุดนะครับ เพิ่งได้รางวัล Rising Star Award นะครับ อันดับสาม เพื่อคือเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงบริษัทที่มีการเจริญเติบโตมากที่สุดนะครับ เป็นอันดับสามของโลกนั่นเอง มาดูในส่วนของ Product กันนะครับ Product ของ เจเนส เนี่ยต้องบอกว่าทุกตัวนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่คิดค้นโดย ดอกเตอร์นาธาน นิวแมน นะครับ ดอกเตอร์นาธาน นิวแมน เนี่ยเป็นศัลยแพทย์ชื่อดังชาวอเมริกันนะครับ อยู่ที่ เบเวอรี่ฮิลล์ ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งท่านนะครับเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งธนาคารสเต็มเซลล์โลกด้วยนะครับ และ ดอกเตอร์นาธานเนี่ยก็ทำการรักษานะครับด้วยสเต็มเซลล์นะครับ ทำศัลยกรรมนะครับ ฉีดเซลล์นะครับ ให้กับดาราฮอลลีวูดหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงที่อเมริกา นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีของดอกเตอร์นาธานนะครับ ถูกต่อยอดมาจากรางวัลโนเบลทั้ง สาม สาขาเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับคุณมั่นใจได้เลยว่า Product ของ เจเนส เนี่ยมีรางวัลโนเบลเป็นเครื่องการันตีคุณภาพนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Product นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวเซรั่มนะครับ หมวดสกินแคร์นะครับ มีตัวเซรั่ม มีตัว Moisture Day Cream นะครับ ตัวทากลางวัน และก็ตัวทากลางคืนนะครับ หรือ Night Cream นะครับ และตัวล้างหน้า นะครับ และมาร์คหน้านะครับ Ultimate Lifting Mask นะครับ ในหมวดของ Skin Care เนี่ยมีอยู่ ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ในหมวดของ Body Care นะครับ ก็มี Body Lotion และก็ตัวอาบน้ำนะครับ แล้วก็ในหมวดของ Supplement Food นะครับ ก็จะมีตัว เอ โฟร์ ตัว บี พี บี Reserve ซึ่งเป็น Resveratrol นะครับ Finiti นะครับ เป็น Telomerase นะครับ Propectin เป็นล้างพิษนะครับ สูตรล้างพิษ แล้วก็ตัวกาแฟ นะครับ ก็ต้องบอกว่า Product ของ เจเนส นะครับ ก็จะครอบคลุมเลยนะครับ ในเรื่องของทั้งตัวเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของความงามนะครับ จนถึงสุขภาพ ซึ่ง Product แต่ละตัวนะครับ เพื่อนๆจะสามารถศึกษาได้จาก ซี ดี Product ซึ่งอยู่ในชุด iBox นั่นเองนะครับ แล้วสินค้านะครับ ดีไม่ดีนะครับ ก็ต้องมาวัดกันที่ผลการใช้นะครับ มาดู Case Study กันเลย นะครับ อย่างท่านแรกนะครับ มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยตีนกานะครับ ผิวไม่เรียบนะครับ เป็นหลุมสิว หลังจากใช้เพียงแค่ สอง เดือนกว่าแค่นั้นเองนะครับ ก็ทำให้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ดูเด็กลงชัดเจนเลยนะครับ ผิวหน้าดีขึ้นชัดเจน เดี๋ยวมาในเคสนี้นะครับ ปัญหาเรื่องรอยตีนกานะครับ ผิวไม่เรียบ ร่องแก้มนะครับ อ่า หลังจากใช้เพียงแค่ระยะเวลาไม่นาน ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน เหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะฮะ เด็กลงชัดเจนเลย เพื่อนๆก็จะเห็นได้จากรูปเลย นะครับ รอยย่นที่หน้าผากนะครับ ใต้ตา ร่องแก้มนะครับ หลังจากใช้ไม่นานก็เปลี่ยนแปลงชัดเจน นะครับ อันนี้รอยตีนกา นะครับ ดีขึ้นชัดเจน อ่า อันนี้ชื่อคุณเปิ้ลนะครับ ดารานาถนะฮะ ก็มีปัญหาในเรื่องของ ผิวหน้า หน้าค่อนข้างกลมนะครับ หลังจากใช้มาไม่นานนะครับ ก็ต้องบอกว่า หน้าเรียวเอง โดยที่ไม่ต้องไปโบท็อกซ์ ไม่ต้องไปร้อยไหมอะไรทั้งนั้นเลย นะครับ และปัจจุบันก็ทำธุรกิจ เจเนส นะครับ รับรายได้ต่อเดือนเกือบๆหนึ่งล้านบาทต่อเดือนเลยนะครับ สำหรับท่านนี้ นะครับ อ่า อันนี้ผิวมันนะครับ ค่อนข้างเป็นคนผิวมัน แล้วก็มีริ้วรอย นะครับ จางๆนะครับ หลังจากใช้ไม่นานก็ริ้วรอยก็หาย แล้วก็ผิวหน้าความชุ่มชื้นอะไรก็กลับมาเป็นปกติ เคสสิวนะครับ สิวอักเสบใช้แล้วก็สิวยุบ นะครับ ใช้แล้วสิวยุบ นะฮะ เคสฝ้า นะครับ ใช้แล้วฝ้าจางลงชัดเจนเลยนะครับ ใช้แล้วฝ้าลดลง นะครับ ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าปัญหาหน้าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับ ล้วนแต่เกิดจากการที่ว่าเซลล์เสื่อมสภาพทั้งนั้นเลยนะครับ ดังนั้นพอได้ใช้ Luminesce ไปแล้วเนี่ย ก็ทำการฟื้นฟูเซลล์ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาฝ้า จะเป็นปัญหาเรื่องสิว หรือจะมีริ้วรอยอะไรก็ตามนะครับ ก็จะช่วยได้เหมือนกันหมดเลย นะครับ อ่า อย่างเคสนี้นะครับ คุณหลิงศิริพรตั้งมิตรประชานะครับ ก็เป็นนักธุรกิจระดับพันล้านนะครับของประเทศไทยนะครับ ก็เรียกว่าจากหน้ากลมนะครับ ก็กลับลงมาหน้าเรียวเอง โดยที่ไม่ต้องร้อยไหมนะครับ ไม่ต้องโบท็อกซ์เลยนะครับ อ่า แล้วก็คุณวงพกานะครับ นักธุรกิจระดับร้อยล้านเหมือนกันนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจก่อสร้างนะฮะ ท่านก็เรียกว่าจากหน้ากลมๆนะครับ อ่า ก็ใช้แล้วก็หน้าเรียวชัดเจนเลย โดยที่สองรูปนี้น้ำหนักตัวเท่ากัน นะครับ เพียงแต่ว่าใช้แล้วหน้าเรียว นะครับ อ่า ใต้ตา ใต้ตาถุงใต้ตาลดลงอย่างชัดเจน นะครับ ท้องลายลองทาเทสโดยการทาครึ่งท้องนะครับ ก็ปรากฏว่าหายลายครึ่งท้องชัดเจนเลย นะครับ ดังนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ของ เจอเนส นะครับอย่างที่บอกครับเซตเดียวนะครับได้ทุกปัญหาเลยครับ แก้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิวริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำแผลเป็น นะครับอะไรก็ตามนะครับเกิดจากเซลล์เสื่อมสภาพทั้งนั้นนะครับถ้าเราแก้ที่ต้นเหตุนะครับผิวเราก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือผลการใช้ผลิตภัณฑ์นะครับผลิตผลของผลิตภัณฑ์ เจเนส นั่นเองนะครับทีนี้มาถึงในเรื่องของแผนกันบ้างนะครับในเรื่องของแผนรายได้เนี่ยแต่ก่อนที่ผมจะเข้าถึงแผนรายได้นะครับผมอยากที่จะเขียนโครงสร้างให้คุณได้เห็นก่อน ว่าในวันนี้นะครับโครงสร้างของธุรกิจ เจเนส นั้นเป็นยังไง นะครับ ซึ่งในแผนธุรกิจทั่วๆไปนะครับมักจะเป็นแผนแบบนี้นะครับก็หมายความว่านี่คือตัวเรา เมื่อเราไปขยายเครือข่ายนะครับ เราไปชวนใครมาเพิ่มก็ตามนะครับเราไปชวนเพื่อนชวนญาติพี่น้องเรามานะครับสายที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเรียกว่าเป็นการขยายเครือข่ายรอบตัวนั่นเอง นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากที่จะมีรายได้มากเท่าไหร่ก็ตามนะครับเราต้องขยายจำนวนสายงานมากขึ้นเท่านั้นด้วย นะครับแต่ในธุรกิจ เจเนส แตกต่างกันตรงที่ว่าไม่ว่าเราอยากที่จะมีรายได้หลักพันหลักหมื่นหลักแสนจนถึงหลักล้านก็ทำเพียงแค่สองสายงานเท่านั้นเอง เป็นยังไงนะครับอ่ะนี่คือตัวเรา เราไปแนะนำเพื่อนมานะครับใน A ใน B A อยู่ซ้าย B อยู่ขวานะครับ สมมุติว่าเราแนะนำคนได้อีกคนหนึ่งนะครับไม่ต้องไปเปิดสายงานที่สามครับเราวางต่อลงไปใต้ A เลย ใน C นะครับถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าแผนที่เนี่ยเน้นในเรื่องของการช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่าเราไปแนะนำ C เข้ามาเนี่ยเขาเข้ามานะครับถูกวางลงไปใต้ A เนี่ย A ถือว่ามี C เป็นทีมงานด้วยนะครับโดยที่ว่าแม้แต่ A ไม่ได้ชวนก็ตาม นะครับและทีนี้ถ้า A ต้องการจะไปขยายธุรกิจต่อนะครับ A ไปชวนเพื่อนมา ก็วางต่อลงไปใต้ C ลงไปได้เลยอย่างเงี้ยแหละครับ ช่วยเหลือกันแบบนี้แหละฮะ เช่นเดียวกันครับในวันนี้นะครับคุณอาจจะเห็นว่าอยู่ๆก็มีใครไม่รู้มาอยู่ภายใต้สายงานพอไปดูปุ๊บปรากฏว่าเป็นผู้แนะนำเนี่ยครับวางลงมาให้ นะครับคนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นทีมงานคุณด้วยเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปขยายธุรกิจนะครับขยายสายงานทุกคนทำได้สองสายหมดเลยนะครับเขาขยายเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับใครก็ตามที่อยู่ภายใต้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเรา จะเป็นคนที่เราชวนเองก็ได้ หรือเราไม่ได้ชวนก็ได้ นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ทุกคะแนนที่เกิดขึ้นนำมาคำนวณคอมมิชชั่นให้เราทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม นะครับนี่คือโครงสร้างคร่าวๆของธุรกิจ เจเนส ทีนี้นะครับลองมาดูในเรื่องของการเริ่มต้นกันบ้าง นะครับว่าแพ็กเกจในการสมัครแต่ละแบบนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ มีให้เริ่มอยู่ด้วยกัน ห้า แพ็กเกจ เริ่มที่ Member นะครับ ตรงนี้คือราคานะครับ Basic Supreme Jumbo และ Ambassador ดังนั้นนะครับ สูงสุดของธุรกิจ เจอเนส ก็คือแพ็กเกจ Ambassador นั่นเอง ทีนี้ความแตกต่างของแต่ละแพ็กเกจอยู่ที่อะไรนะครับ หนึ่ง คือจำนวนสินค้าที่จะได้รับ สอง ก็คือผลประโยชน์ที่จะได้รับจากแผนธุรกิจนะครับ ก็จะมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ดังนั้นนะครับ มันเหมือนกับคอนเซปต์ที่คุณจะเปิดธุรกิจนั่นเอง ถ้าวันนี้คุณจะต้องเปิดธุรกิจนะครับ อยากที่จะเปิดร้านใหญ่หรือร้านเล็กนะครับ ถ้าเปิดร้านเล็กแน่นอนครับ รายได้ก็จะต้องน้อยกว่าแน่นอน ถ้าเปิดร้านใหญ่รายได้ก็จะเยอะกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ อย่างเช่นสิทธิประโยชน์นะในแต่ละข้อนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ การเข้าร่วมส่วนแบ่ง Founder ทุกวันนี้นะครับ เจเนส เปิดไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศ ดังนั้นเนี่ยมียอดขายทั่วโลกเกิดขึ้นครับ ทีนี้ยอดขายทั่วโลกนะครับ เจเนส ก็จะทำการดึงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาแบ่งจ่ายให้คนที่เป็น Founder นะครับ และก็จ่ายให้เราทุกไตรมาสนั่นเอง ทุกๆ สาม เดือนนะครับ ดังนั้นถ้าใครเข้าร่วมเป็น Founder นะครับ อารมณ์เหมือนกับคุณเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเลยนะนะครับ แล้วก็รับส่วนแบ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สาม เดือน ทุกๆ ไตรมาสนั่นเอง แต่คนที่จะเข้าร่วมเป็น Founder ได้นะครับ ต้องสมัคร Ambassador เท่านั้นนะครับ แพ็กเกจอื่นเข้าร่วมไม่ได้นะครับ ทีนี้ข้ออื่นนะครับ อย่างเช่นประกันหรือเว็บไซต์อันนี้ก็ได้หมดนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของรายได้ เจ็ด ข้อกันบ้างนะครับ ก็ความแตกต่างก็จะแตกต่างกันที่สิทธิประโยชน์นะครับ ที่ได้รับในเรื่องของแผนรายได้ แน่นอนครับ Ambassador ก็คือได้รับครบทุกข้อเลยนะครับ ทีนี้แต่ละข้อเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ข้อที่หนึ่งครับ รายได้จากการขายปลีก ดังนั้นครับ เมื่อคุณเป็นสมาชิก คุณจะสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาสมาชิก และนำไปขายได้ในราคาขายปลีกนั่นเอง ซึ่งจะมีกำไรอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่กฎเพียงแค่ข้อเดียวเลย คือคุณห้ามขายตัดราคาสมาชิกเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ในรายได้ข้อที่สอง เรียกว่า Fast Start Bonus ข้อนี้เหมือนเป็นค่าแนะนำครับ ดังนั้นนะครับ เมื่อคุณไปแนะนำใครก็ตามนะครับ เข้ามาในธุรกิจนะครับ เขาจะสมัครแพ็กเกจไหนก็ได้นะครับ ตั้งแต่ Member จนถึง Ambassador เลยนะครับ เราก็จะมีค่าแนะนำตามแพ็กเกจนั้นๆนะครับ ที่เราจะได้รับนะครับ เช่นเราแนะนำได้ หนึ่ง Ambassador นะครับ เราก็ได้ค่าแนะนำ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ คิดอย่างง่ายๆเลย และได้ข้อสาม เรียกว่า Cycle Bonus นะครับ และได้ข้อนี้เนี่ยเกิดจากการที่สายงานของเรานะครับ ซ้ายขวานะครับ ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีคะแนนเกิดขึ้น แล้วก็นำคะแนนมาคิดให้เราตลอดนะครับ คิดให้เราตลอดเวลาเลยนะครับ โดยจะจ่ายให้ไซเคิลละ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สูงสุดไม่เกิน สามล้านเก้า นะครับ ทีนี้ได้เข้าใจมากขึ้น ผมจะเขียนให้ดูว่าคะแนนจะมาจากไหนได้บ้าง เช่นนะครับ เกิดคนนี้นะครับ ไปแนะนำสมาชิกมาเพิ่ม ก็มีคะแนนเกิดขึ้นนะครับ แนะนำสมาชิกเพิ่มก็มีคะแนนเกิดขึ้น แนะนำสมาชิกเพิ่มมีคนสมัครใหม่เพิ่ม ก็มีคะแนนเกิดขึ้น หรือแม้แต่เครือข่ายของเรานะครับ ที่มีอยู่แล้วนะครับ เขาใช้เซรั่มหมด แล้วเขาไปซื้อเซรั่มใช้นะครับ ก็มีคะแนนเกิดขึ้น เขาไปซื้อล้างหน้ามาใช้นะครับ ก็มีคะแนนเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครที่เกิดขึ้น หรือมีใครก็ตามนะครับ ภายใต้องค์กรเรานะครับ ซื้อสินค้านะครับ ก็จะมีคะแนนเกิดขึ้นหมด ก็จะนำคะแนนมาคำนวณคอมมิชชั่นให้คุณหมดเลยนะครับ